ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูนี่ครับ พามาซ่อมดีกว่าครับลำโพง T8 ใช่ไหมครับ ก็ใช่ครับ แต่ไม่ใช่ T8 นะครับ อันนี้ t6 คือดูตัวเขานะครับนี่ดูฝ่ามือผมนะ ดูลำโพงนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวเท่าฝ่ามือนะครับ ไม่ใช่ตัวเท่า T8 นะครับ t6 เป็นมินิครับเห็นไหมตัวเล็กนี่ฮะเท่าฝ่ามือเลย มีลำโพง อยู่ข้างเดียวนะ แต่ลำโพงดอกเดียวนะ แต่แยกเหมือน2ลำโพงเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างหลังอีกทีหนึ่งและด้านนี้จะเป็น Active เฉยๆตัวฮะตัว Active ตัวเบส Active Bass นะครับ ตัวหลอกนะ อาการเสีย EFC นำมาให้เลยเดินทางมาให้ดูให้หน่อย คือการเสียเขาคือ เปิดติดนะ ชาร์จไม่ได้ ชาร์จไม่เข้าแล้วก็ปุ่มกดเร่งเสียงไม่ได้ ปิดยังปิดยากเลยสำแดงว่าสันนิษฐานเลยครับ เบื้องต้นเนี่ยปุ่ม5ปุ่มเนี่ยอาจจะเสียแล้วครับ ถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนยกชุดครับ เปลี่ยนปุ่ม2ปุ่มไม่ได้ครับพวกนี้ มันจะพารวมหมดเพราะใช้กาวเส้นเดียวกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะแกะก็มีอาการเนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่า ปุ่มกดไม่ค่อยได้ แล้วก็ ชาร์จไม่ได้ แต่ผมลองเปิดแล้วเปิดติดแต่ปิดไม่ได้นี่ครับเป็นที่ปุ่มเนี่ยฮะ อันนี้ผมก็ทำการแกะแล้วแกะก็แกะเหมือนลำโพงบลูทูธ T8 เลยแต่ว่าน็อตมันจะเป็นน็อตนี้ครับ จะเป็นน็อตแฉกธรรมดานะครับนะก็แกะเสร็จแล้วก็เนี่ย เคาะหน่อยก็ออกเลยมันไม่มีท่อซับนะ เนี่ยด้านหลังก็เป็นงี้นี่ผมดีผมแล้วก็ใช้สายแพเหมือนกันนี่ฮะใช้สายแพเสียบแต่ว่าไม่มีบอร์ดข้างหลังนะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็มันจะมีเหล็กถ่วงอยู่2ก้อนนี่มีเหล็กถ่วงอยู่2ก้อน สายแพก็ปลดสายแพออกนี่ฮะลำโพงที่ผมบอก ลำโพงดอกเดียวนะครับ แต่เขาจะมีเห็นไหมเห็นไหมครับ เป็นสายลำโพงแยก2ชุดเลยซ้ายขวาลำโพงแต่ลำโพงดอกเดียว มันเหมือนลำโพง6x9ครับข้างในจะมีอยู่2ดอก1ดอกแต่ข้างในจะมีเหมือน2วอยอ่ะ2วอยอ่ะ เสร็จแล้วข้างหน้านี่อันนี้จะเป็นชุดไฟตัวนี้เหมือนเงี้ยทำเลียนแบบเหมือน ทำเป็นมินิของ T8 ว่างั้นแหละครับ แต่นี่มันคือ W King t6 นะครับเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ด้านล่างเนี่ยนะ ครับด้านใต้เขาจะเขียนอยู่โมเดล t6 แต่ผมขอแกะบอร์ดก่อนแบตไม่มีอะไรมากแกะเหมือนน่ะแกะแบตออกมาแล้ว แบตมีไฟเดี๋ยวนี้ว่าเดี๋ยวผมลองจะมาหาว่า ทำไมไฟ ถึงไม่มาไฟชาร์จมีหรือเปล่านี่ไฟชาร์จนี่ใส่ไฟนี่ฮะ แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นนี่ครับซ็อกเก็ตตรงนี้ อันนี้ ลำโพงซ็อกเก็ตลำโพงอยู่นี่นะครับ โอเคบอร์ดก็เล็กตาม ของเครื่องนะครับ ตัวรับสัญญาณบลูทูธอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย สายแพช่องเสียบสายชาร์จเนี่ยทีนี้ เดี๋ยวเรามาลองก่อนลอง วัด แต่ไฟไม่มาเขาบอกแล้วชาร์จไม่เข้า ผมจะลองนี่ก่อนสายแพ เพราะสายแพรุ่นนี้เห็นสังเกตครับมันถอดไม่ได้ไม่รู้ว่ามันสายแพมันขาดในหรือเปล่า นะครับแต่ดูหัวแล้วก็ยังโอเคอยู่นะครับ หัวสายแพยังไม่แตกไม่อะไร ก็เป็นวันที่เพราะที่สายเพราะสายมันอ่อนมากครับสายดูแล้วบอบบางมากช่วงนี้ฮะเนี่ยช่วงเนี้ย ถ้าสายขาดในมันก็ชาร์จไม่เข้าหรอกครับเห็นนะครับ แต่มันแกะได้ตอนนี้แต่ขอแกะตรงนี้ก่อน เราก็มาไล่วัดสายชาร์จกันโอเคครับนี่ครับ หลักการทำงานลำโพงบลูทูธครับ ถ้าชาร์จไม่ได้แบตไม่มีไฟมันก็เปิดไม่ติดหรอกครับนั้นเราต้อง จุดแก้ไขเบื้องต้นเลยต้องทำให้มันชาร์จให้ได้ก่อนอันดับแรกไม่ว่าคุณเครื่องจะเปิดไม่ติดต้อง ดูก่อนชาร์จได้ไหมเสียบแล้วไฟชาร์จมาไหม ทำให้แบต มันติดก่อนให้มีไฟชาร์จก่อนแล้วค่อยมาลองจุดเปิดกันเนี่ยอย่างหลักการนี้ อันนี้แบตมีไฟแต่เราโลชาร์จแล้ว เหมือนมันชาร์จไม่เข้าพอชาร์จไม่เข้าเนี่ย เราก็ต้องเสียบอะแดปเตอร์แล้ววัดไฟชาร์จว่ามีไฟชาร์จออกมาตรงจุดนี้ไหมถ้าไม่มี แสดงว่าไปที่บอร์ดถ้ามีแต่มันไม่ชาร์จ ก็เป็นที่แบตเนี่ยวิเคราะห์ง่ายๆไม่ต้องไปยุ่งยากอะไร นะครับเดี๋ยวลองมาดูก่อน แต่ตัวเนี้ยแบตเนี่ย ไม่มีแผงวงจรด้วยครับแบตไม่มีแผงวงจรในแบตนะก็ตัดปัญหาไปเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวเรามา ลองดูวัดไฟชาร์จกัน แต่อันดับเดี๋ยวดูนี่ก่อนครับเนี่ยพอดีผมแกะนี่มาแล้วบอร์ดนี่ครับนี่อ๋อตรงนี้จะมีชุดสายแพ นี่แหละครับเดี๋ยวก่อนนะนี่ผมให้ดูอะไรอย่างนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะมองเห็นไหมเอ่ยผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยครับแกะมา ปึ๊บเดี๋ยวนะซูมก่อน เห็นอะไรไหมครับนี่ตรงสายแพเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เป็นสนิมหรือเป็นตะกันลำเลยครับนี่นะอาจจะมีส่วนครับ เดี๋ยวเราต้องทำการล้างก่อน แต่ที่ชาร์จแล้วเราต้องถอดซ็อกเก็ตเอาแพออกก่อนนะครับเดี๋ยวล้าง เอาทินเนอร์เลยนะครับล้างเลย แล้วก็ลองวัดลายจากนี่ครับจากหัวชาร์จเนี่ย วัดลายจากหัวชาร์จเนี่ยนะ วิ่งไปที่จุดนี้ก่อนเลยอันดับแรกเราต้องไล่ลายมาก่อน ว่าลายมันถึงกันไหมลายไม่ขาดใช่ไหม ที่ลายมันอาจจะขาดก็เป็นได้นะครับแล้วก็นี่เลย สายแพเนี่ยครับ ใช้สายแพวัดทีละเส้นเลยเนี่ยแต่เราต้องใช้มิเตอร์เข็มวัดนะครับ ปลายเข็มปลายมิเตอร์เล็กๆจิ้มแล้วก็ไล่ทีละเส้นทีละเส้นเลยว่าสายแพขาดไหม นะครับเนี่ยเราต้องไล่ที่จุดนี้ก่อนไงไล่จุดง่ายๆก่อน ถ้าทุกอย่างองค์ประกอบครบถ้วนไม่เสียหายอะไรเราถึงค่อยมาดูบอร์ดที่หลังนะครับโอเคนี่เราต้องไล่เบื้องต้นก่อนเอาง่ายๆไปหายากนะครับอย่าไปทำ ยากแล้วก็งมอยู่นั่นแหละผลสุดท้ายก็ ตกม้าตายเป็นที่ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับโอเค เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับขอล้างจุดนี้ก่อน เห็นสายแพไหมครับนี่ฮะ สายแพน่าจะเสียแล้วครับเนี่ยเป็นสนิมเขียวสายแพ แล้วก็สายแพแตกด้วยขาดด้วยครับตรงนี้ อาการสาเหตุเป็นสนิมเขียวนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันโดนน้ำหรือเปล่านะ อันนี้ถามเลยมันต้องโดนน้ำพวกนี้ไม่โดนน้ำจะเป็นสนิมเขียวไม่ได้นะครับ มันต้องโดนน้ำหรือโดนความชื้นอะไรสักอย่างโอเคนะครับ ดูแลสายแพนี้เดี๋ยวผมลองดูก่อนถ้ามันไม่ได้ก็ต้องหาสั่งใหม่เลย โอเคนะครับ ครับสายแพนี่เราต้องสั่งใหม่นะครับเนี่ย มันเป็นสนิมแล้วก็มันขาดเลยนะครับกล้องไม่ซูมนะ ขาดครับเห็นไหมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งครับนี่ฮะสวิตช์5ตัวนี่ เสียหมดแล้วกดไม่ได้เลยครับ ต้องเปลี่ยนใหม่หมดครับ5ตัวนี้ โอเคเดี๋ยวขอสั่งอะไรก่อนนะครับ สายแพที่สั่งไป มาแล้วครับนี่ฮะ เล็กนี่ครับนะ เบอร์เดียวกันครับ แต่จะยาวกว่าหน่อยหนึ่ง ครับ สายแพแบบที่หันคนละด้านนี้เขาเรียกชนิด B นะครับ ถ้าหันด้านเดียวกันงี้ เรียกว่าชนิด A นะครับ คือกลางอย่างนี้เราหันด้านเดียวกันเงี้ยเรียกชนิด A แต่อันนี้จะเป็นชนิด B นะครับ เราต้องดูรุ่นด้วยครับเวลาเราสั่งสายแพนะครับFC ท่านใดอยากจะสั่งเองเนี่ย ต้องดูอันนี้ก็เรียกชนิด B นะครับ อันนี้ ถ้าชนิด A มันจะหนายหันด้านเดียวกันนะครับ หันด้านเดียวหมายถึงเรากลางเส้นนี้ แล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยด้านเดียวกัน นะครับ อันนี้มันเป็นชนิด B มันจะกลับด้านกันเห็นไหมครับ โอเคนะครับ ลองทำการเปลี่ยน test ใส่แล้วนะครับ
ตอนนี้เราก็ลองเลย
ลอง test ให้ดูนะครับว่ามัน จากที่ตรงนี้มันเป็นสนิมเขียวนะครับจ็อกเก็ต พอเราใส่สายแพเสร็จแล้วเราต้อง test ด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่า ไฟสัญญาณมันถึงนะครับ ว่าไอ้ขั้วเนี่ย ไม่สกปรก ครับ ที่การ test ก็คือนี่ครับ จุดไฟเข้านี่เลย นี่ครับเราก็ test จากจุดไฟเข้านี้สายแพอีกด้านหนึ่งนะครับ บางคนเจอซ็อกเก็ตที่มันเป็นสกปรกนี่แล้วนี่อันนี้ลายไฟนะครับ ลายไฟแล้วก็ลูดเลยครับลูดนะจับให้มันถนัดมือนะครับ เอานี่ลูดเลยนี่ครับปลาย นี่อันนี้ โอเคนะ ยานถึงอันนี้สายกาวนี่ครับกาวลองลูดดู กาวก็ดังแสดงว่า ตรงนี้ซ็อกเก็ตไม่มีปัญหาละผ่านแล้วครับแล้วก็จากจุดนี้มานี่ก็ผ่านแล้วครับเมื่อกี้ผมเช็คแล้วลองจ่ายไฟมาแล้วไฟ5โวลต์ออกมาที่ปลายสายแพด้านนี้นะครับ ก็โอเคแค่จุดนี้ เสร็จแล้ว1จุดนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูที่บอร์ด ลองจ่ายไฟเข้าไปเนี่ยไฟชาร์จมาไหมนะครับแล้วก็ก่อนอื่นเราต้องมาซ่อม แปลงแบตตัวนี้ก่อนครับแบตตัวนี้จริงๆเดิมของเดิมมันต้องก้อนเดียวมันจะใช้ไฟแค่ 3.7 โวลต์แต่นี้ เหมือน FC เขาไปเอาแบตตัวนี้มาใช้มันไม่ได้นะครับ มันเกินอันนี้มัน 7.4 โวลต์ไฟมันจะเกินนะเราต้องแปลงแบตเนี้ย ข้างในหาดูมันจะมีบอร์ดวงจรครับแล้วก็ เชื่อมแค่ ใช้ก้อนเดียวพอนะครับ 3.7 โวลต์ก้อนเดียวพอ เนี่ย โอเคเพราะแอมป์พวกนี้มันจะเหลืออยู่แล้ว นี่ครับเดี๋ยวผมขอแปลงแบตก่อน เราจะมา test ให้ดูอีกทีนะครับครับนะ W King t6 นะครับก็ตัวนี้ก็ ชาร์จได้นะครับประกอบแล้วเดี๋ยวเราประกอบลอง test ก่อนนะครับเนี่ย นี่ครับเห็นไหมไฟแดงไหมเอ่ยครับไฟแดงแบบนี้ครับ ไฟแดงชาร์จติดเรียบร้อยนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองชาร์จ test สัก ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ที่เปิดจากบลูทูธเช็คดูแบตมันอยู่แค่ 60% นะครับเดี๋ยวขอชาร์จก่อนนะครับ
มาต่อกันครับลำโพง W King t6 นะครับ
ก็นี่ฮะ จากที่เราเปลี่ยนสายแพไปแล้วนะครับ ปรากฏว่ามันก็ไฟ จ่ายมาบ้างไม่มาบ้างไปดูที่ตัวนี้ฮะ ก้นชาร์จตัวนี้ครับ ก้นชาร์จขาไฟเข้าเป็นสนิมครับ ขาดในครับ เลยผมต้องเปลี่ยน ก้นชาร์จใหม่อีกหนึ่ง อย่างนะครับก็มีเปลี่ยนก้นชาร์จเปลี่ยนสายแพไปนะครับแล้วก็ แบตเตอรี่นี่ มันต้องใช้เป็น รุ่นนี้ครับ คือว่าเขาไปเปลี่ยนมาจริงรุ่นดั้งเดิมมันเนี่ยมันจะเป็นก้อนให้เป็นแบตโพลิเมอร์ไอแบตก้อนเป็นแบนนะครับ ตอนนี้เขาไปเปลี่ยนเป็นแบบนี้ แต่มันก็ชาร์จได้นะครับแต่มันจะเต็มช้ามากครับ แต่ข้อดีมันก็คือว่ามัน แอมมันเยอะดีนะครับ แอมมันเยอะมันใช้นานกว่า มันจะเตือนได้ช้ากว่ามันจะหมดครับ ก็มีทั้งข้อดีก็เสียถ้าชาร์จเนี่ยมันจะชาร์จช้าเพราะวงจรการชาร์จมันไม่ใช่ของแบตก้อนนี้นะครับ โอเคตอนนี้ก็ประมาณ เสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้เดี๋ยวเรามา หยอดกาวร้อนเพื่อกันตัวนี้มันหลุดนะครับเนี่ยฮะแล้วก็หาที่ไว้แบตครับเพราะว่าถ้าเป็นมันต้องขยับไปดีครับไม่งั้นจะใส่ไม่ได้มันจะติด นี่ครับตัวคาปามันจะได้อยู่ประมาณโซนด้านล่างอย่างเงี้ยครับ ก็จะวางแนวลักษณะอย่างเงี้ย มันจะ work กว่านะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอ ประกอบก่อนนะครับ เราประกอบเสร็จแล้วนะครับนี่ ประมาณนี้เลยหน้ากาก น่าจะหายครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยแล้วลอง test เปิดเลยนะครับ ไฟจะขึ้นเหมือนรุ่นใหญ่ครับเนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมขอเชื่อมต่อนะครับ โอเคเชื่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเช็คแบตเตอรี่นี้มีเท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยครับมันขึ้นบอกแล้วครับนะ แบตเตอรี่มี 100% นะครับเห็นไหมเอ่ยนี่ตรงนี้ครับ เกียร์ เราได้เร่งได้นะครับ หรือสวิตช์นี่ไม่มีเปลี่ยนครับตัวเล็กจัดแล้วก็ต้องแกะล้างแล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะครับสวิตช์นี้แกะล้างมาแล้วครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแก้ไข ซ่อมลำโพงบลูทูธ อีกหนึ่งอาการเสียนะครับ สวัสดีครับ